ผมจะมา แคปหน้าจอของคอมพิวเตอร์ครับวิธีแคปหน้าจอของคอมพิวเตอร์ครับ เราก็ต้องหา ที่เราต้องการจะแคปครับนี่ผมเปิดตัว Word มา 3D ครับเพื่อจะแคปหน้าจอตัวนี้ แคปหน้าจอนี้ แบบหนึ่งเราต้องไปที่ปุ่ม นี้ครับของแป้นพิมพ์ นี่ ปึ๊บ นี่ จิ้มเข้าไป ให้เราก็ไปตัวนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ซื้อหาคำว่า พินครับพิน P I R นี่ครับนี่ครับ นี่คลิกเข้าไป ได้แล้วครับแล้วก็เพนนะครับ ปึ๊บมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บแล้วก็ได้แล้วครับแล้วเราต้องการแค่บางส่วนครับต้องการบางส่วนเราคลิกครอบมาตรงนี้ครับปึ๊บ เราคลิกขวาครอบเลยครับ คลิกขวาครอบเลยครอบที่เราต้องการจะ บางส่วนครับปึ๊บ แล้วก็ไปที่ กรุ๊ปทีนี้ครับ นี่ไงได้แล้วครับ ไปกรุ๊ปทีนี้ครับแล้วก็มาเนี่ยได้แล้วครับ ปึ๊บกด save เลย แล้วก็ไปที่ save ได้ไหน save as นะครับแล้วก็ไปที่เนี่ย G P E เอ้ย J P E G นะครับแล้วก็คลิกไปปุ๊บ แล้วก็ save ได้ไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราจะ ถนัด ปึ๊บผม save ได้ดีเปลี่ยนชื่อเป็นทำดี ทำดีปึ๊บ แล้วก็ save ก็มีชื่อแล้ว มีชื่อแสดงมีชื่อแล้วครับมีชื่อซ้ำเปลี่ยนชื่อใหม่ ปึ๊บ 3 DD แล้วก็ save ปึ๊บได้แล้วครับเห็นไหม เดี๋ยวเปิดดูมี ไหมครับมีไหม ปึ๊บนี่ แล้วหาที่ อนุสรณ์ ได้ดีเฮ้ย ชับเปล่าอยู่นี่ครับนี่ 3DD อยู่นี่ครับ นี่กดคลิกก็คลิกเข้าไปนี่จะปริ้นก็ปริ้นเลยครับ ตอนนี้ก็ปริ้น ปริ้นเลยเห็นไหม ปึ๊บโอเคจบครับสวัสดีครับ